ครับยินดีต้อนรับท่านครับสู่งาน บุญอัน
คุณวิภาวันสุขสิริสัมพันธ์พิซซ่าหนูแต๋ว
ทุกอำเภอนะครับ
ไปทุกอำเภอ
ไปทุกอำเภอเปิด
แล้ว
你是我的天使，一路只有你，把幸福传递。
เสียงปรบมือให้กับฟังฉันพูดว่าขอบคุณ Listen to me thank you ค่ะ น้องคนนี้ใส่เหมือนฉันเลย
อ๋อ เออทำไมฮะ
รู้เรื่องเพื่อน
<laughs> รู้เยอะแล้วมั้ง
กินผักนี้นะคะท่านก็ทาน 9 วันเหมือนกันเดี๋ยวท่านจะมาเยี่ยมพบปะนะคะแต่จริงๆก็ได้ของบประมาณไปนะคะเป็นจำนวนเงิน4 ล้านบาทเพื่อพัฒนา
คุณอุทิศ ลิ่มสกุล ผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงา และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายวิวัฒน์ สุวรรณพงศ์นายกเทศมนตรีตำบลกระโสม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่าน ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมประเพณีถือศีลกินผัก
จังหวัดพังงาในวันนี้นะครับซึ่งถือว่าซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ให้ความสำคัญกับทุกกิจกรรมโดยเฉพาะงานถือศีลกินเจ9บาทในส่วนยกเว้นตะกั่วป่าผมเองก็เป็นผู้ริเริ่มทำมาทั้งหมดนะครับเพราะแม่ค้าต่างๆหรือว่าผู้ที่ให้การสนับสนุนซุ้มต่างๆ
2 1จอดลงไป นี่ อูแชร์กระทะยักษ์ ทานกันทั้งตำบล เมนูเด็ดของ เจเราครับร่วมกับเทศบาลตำบลกระโสม เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สืบสานการบริหารส่วนจังหวัดพังงาครับ เราจะมีกิจกรรมโดยเฉพาะอิ่มบุญอิ่มเจ9บาท เดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะมีที่ตลาด เทศบาลเดินมังกรทอง ท่านประธานสภา
ด้วย
ครับผม ไม่น่าเชื่อเลยครับปีนี้ฝรั่งมดมาทานเจด้วย
มังกรบุตร ไม่น่าเชื่อ
ไม่ใช่ทางอำเภอทาง
ใช่
เดี๋ยวเรายังมีการแสดงตอนนี้หมอนหายเหลือแต่เสื่อครับ
มาลงท่าเรืออยู่ที่สุรกุล
ครับผม ครับมาดูกัน
เดี๋ยวต่อไปจะมีการ
พังงาครับวันนี้เรายกรถปลาท่องโกมาเลยนะฮะทีมเจริญงานครับวันนี้เอาขนม
และบนเวทีตรงนี้ปรบมือ
จะเดินทางขึ้นภูผาฝ่าวาลีตามหาดอกเหมยพันปีที่บนหน้าผาเจอหรือเปล่า